สวัสดีครับนี่พบกับผมวิชัย PT ครับวันนี้ก็ มาอยู่กับเหรียญ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับตอนนี้เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่น รวยชนะจน 99 นะครับตอนนี้เป็นไก่คู่ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับสีน้ำเงินลงยา จีวรส้มนะครับ ตรงนี้ความสวยงามนะครับก็ สวยงามระดับ สวยจริงๆครับตอนนี้หมายเลขโค้ดที่ 35 นะครับ 35 ลวดลายเส้นสายเนื้อเงินนี้จะชัดกว่าทุกเนื้อนะครับเพราะว่าจะเป็น เนื้อที่ปั๊มแรกๆของ บล็อกนะครับ การปั๊มแรกๆนี้จะเห็นเส้นสายหมดนะครับสังเกตดูครับ ส่วนปั๊มหลังๆก็จะมีเนื้อแตกบริเวณแถวๆยันตรงนี้นะครับ แถวยันด้านขวานะครับ บางเหรียญก็แตกบางเหรียญก็ไม่แตกนะครับ เกิดจากบล็อกแตกนะครับ ตัวนี้เนื้อเงินแรกๆนี้จะไม่แตกเลยนะครับ เนื้อก็จะเห็นที่เส้นลางๆอยู่ตรงแก้มตรงนี้นะครับแก้ม เส้นตรงนี้นะฮะแก้มฝั่ง ซ้ายของมือเรานะครับแต่ฝั่งแก้มขวาของหลวงพ่อจะมี รอยเส้นเห็นชัดเจนนะครับถ้าเป็นเหรียญเงินทุกเหรียญเลยนะครับ ก็ให้ดูความงามครับนี่เป็นเนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับ นี่ก็จะเก็บไว้ครับ เก็บเนื้อเงินดีกว่าครับ